สวัสดีครับ ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ เนี่ยครับคูคนครับเล่นคนครับ เจ้าเสียงน้อยนะครับอ้าวลูก จวดจวดจวด เล่นได้เลยนะครับ อุ้ย นี่ครับยิงมือเลยครับ นี่นะครับ วันนี้ก็มาพบกับนก บรรดานกต่างๆนะครับมีนกผสมนกลูกเพาะลูกป่านะครับ เยอะแยะนะครับ หรือว่าจะเป็นนก เขาจะมา นกเขาจะมาเนี่ย เป็นลูกป่าหรือไงครับ ลูกเพาะ โอ้เป็นตัวผู้ตัวเมียเลยใช่ไหมครับ
ผู้ตัวเมียเอาไปลองจับเพาะดู
ครับ นะครับ นกเยอะแยะเลยนะครับมีหลายชนิดครับตัวนี้เล่นคนนะครับนี่ครับ ไม่กลัวใครครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับนกจวดจวดทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้กำลังจะถ่ายขนนะครับ ไปดูทางนี้กันครับ
มันไม่ค่อยเล่นสักคน
นี่ครับพวกนี้มีกี่กุกบ้างครับลุงตัวนี้กี่กุกครับ
กุกเดียว
กุกเดียวเสียง เป็นลูกป่านะครับใช่ ลูกป่าใช่ไหมครับ ป่า
มีลูกเพาะตัวเดียวตัวโน้น
นี่ตัวนี้ ตัวนู้นนะ
นั่นแหละข้างมันนั่นแหละทางโน้นนะครับ
อ๋อตัวนี้โอ้ ตัวนี้มีนั่นหรือเปล่าครับลูกพ่อนี่มีสะดุดไหมจะเรียกเวลาครู ไม่มี ธรรมดา
นกไหมได้มา
โอ้นี่ครับ เยอะแยะนะครับนก ตั้งแต่1 ปี 1 เดือนถึง1 ปี 2 ปีขึ้นไปนะครับ ผมเดินมันจะไม่ค่อยขันเท่าไหร่ผมจะให้ชมนกสวยๆนะครับจะดิ้นหน่อยนะครับ นี่ครับ นะครับดูนะครับ นี่เป็นลูกนกนะครับ ลูกนก กำลังจะ คอกำลังเต็มนะครับ ทั้งไก่ทั้งนกนะครับมีเยอะแยะนะครับที่ จะให้คัดสรรนะครับ จาก จักรพงศ์นะครับถ้ายังไงก็ทักมาชอบลูกผสมลูกป่าก็มีนะครับสายป่าสายผสมมีครับลูกไก่ มีนะครับ ครับอยู่บนบ้านก็มีนะครับ เยอะจริงๆครับ ให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> นี่ครับ นู่นครูอยู่นู่นก็มีครับ แต่นกมันขึ้นหมดแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครูอยู่นู่น แต่มันผม เรียกอยู่นู่น นี่ก็มีอันนี้ <coughs> อะไรลุงเนี่ยทำไมถึง
นี่นกต่อได้มาเมื่
อ๋อนกต่อใหม่ได้มาใหม่
อวานก่อนเนี่ย ใหม่
ทำไมมันเชื่องจังล่ะ
ไม่รู้ว่าหางหลุดหมดเลยมันบิดหางบิดแล้วมันหมุน
ครับอันนี้เป็นลูกผสมใช่ไหมครับ
หางพันหาง นั่นลูกเพาะตัวนี้
ลูกเพาะพวกนี้ก็เพาะ ใช่ไหม
นั่นก็นกใหม่ลูกนก
ลูกนกเพาะใช่ไหม
นั่นก็นกเพาะ ตัวโน้นนกป่า
ครับ
นี่นกป่าโน่นลูกนกเพาะนี่
ป่านี่แข้งสีแบบนี้มีไหมลุง นกป่าแข้งสีแบบนี้มีไหม แข้งสีส้มๆบอกส้มๆสักหน่อย
หายากอะที่
ครับ
ไม่ค่อยมี
นี่ครับเป็นนกใหม่ของแกนะครับ
นี่นก ลูกนกเพาะถึงจะเริ่มขึ้น
ลูกนกเพาะอันนี้นกเขา ไฟครับ
นี่นกเขาไฟ
มันขึ้นหรือยังนกเขาไฟพวกที่
เดินได้แล้ว
ก่อน ต่อได้แล้วใช่ไหมครับ
ต่อได้ตัวน้องก็รู้ ไม่ก็แปด
อันนี้ตัวเมียเนาะอันนี้ตัวผู้เนาะเขาไฟเนาะ ใช่ไหม
ตัวผู้ทั้งคู่แหละ
ครับตัวผู้ทั้งคู่
เลี้ยงไว้ตรงกับตัวนะ
ครับ นี่ครับนกเขาใหญ่นะครับ
นั่นก็นกไหม
อันนี้ใหม่ใช่ไหมครับ
นั่นแหละแถวนั้นนกไหม
อันนี้เก่าไหม
นกไหมถึงจะเริ่มขึ้น
ใหม่
ถึงจะเริ่มขัน
นู่นครับเยอะนะครับไม่ใช่ว่าน้อยๆ <coughs> ชอบจริงๆนะครับนู่น ยาวไปโน่นนะครับ จะเป็นนกหนึ่งกุกสองกุกสามกุกนะครับของแกมีหลิ่วตันมีไหมลุง
นี่แต่เป็นนกเพาะ
ฮะ เป็นนกเพาะ นกเขาจะว่าตัวไหนมันขึ้นมันจวดมั่งเนี่ย
ดังเลยลูกนก
โอ้ตัวที่พวกเก่าๆยังไม่ ขึ้นเลยเนี่ย
เก่าอยู่โน่นมีสองตัว
มันพอจะเข้าพะเนียดได้ยัง
ตัวนี้เข้าได้แล้วตัวเนี้ย ลูกเล็ก
ครับนก อ๋อเสียงยังไงเนาะตัวไหนล่ะ นวล
โอ้บนบ้านนะอยู่
หลิ่วตัน
ตัวตันแล้วน้อยๆได้ยินนกกุกแล้ว
เป็นลูกผสม
นั่นลูกก็ผม
ครับ ลูกเพาะ ครับ นะครับทางนี้ก็จวดกัน พอสมควรนะครับ ทางนี้เดี๋ยวผมจะไปจวดให้ดูนะครับนกทั้งนั้นนะครับนุ่น อันนี้นกลูกเพาะหมดเลยลูกผสมหมดเลย ดู อันนี้ โอ้ย เนี่ยตัวนี้ เป็นลูกผสมด่างนะครับ ตัวนี้จะเล่นคนแล้วนะครับ อ่ะ นี่ครับ จวดจวดเลยครับ นี่ครับ เยอะแยะ นก นี่แกเพาะไว้ก็เยอะนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง FC ที่ ติดตามจักรพงศ์นะครับ ที่เป็นกำลังแรงใจมาตลอดนะครับที่ให้ความไว้วางใจ เนี่ยครับเนี่ยที่ผมหิ้วมาเมื่อกี้นี่มันดิ้นๆนะครับ มันจวดๆเลยนะครับ นก เนี่ย ครับ ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังแรงใจมาตลอดนะครับ ที่สนับสนุนพวก ไม้เศร้าพะเนียด ไม่ว่าจะเป็น ดินดำดินนกเขานะครับ เป็นอาหารนกนะครับนี่ครับ ที่เพาะได้นะครับสายด่างนะครับด่างกับไม่ด่างนี่ครับตื่นผมนะครับพ่อนกตื่นนะครับเนี่ยครับ ได้นี่บุตรครับ บุตรเนี่ย ได้บุตรหนึ่งตัว นี่ครับพ่อแม่ครับ ถ้าใครสนใจอยากจะได้บุตรนกด่างนะครับ ก็มีนะครับสั่งได้เลยนี่ คลอดออกมาแล้วโตแล้วนะครับ พร้อม จำหน่ายได้นะครับ จำหน่ายได้ นี่กำลัง <coughs> เพาะอยู่ ครับ ด้านในครับ ครับ เนี่ย เสียงสนั่นหวั่นไหวครับ นี่ครับ นกสวยๆทั้งนั้นนะลุงแกคัดมานะครับ มีนกผสมมั่งมีนกต่อมั่งนะครับ มีนกที่ต่อได้มามั่งนะครับ เนี่ยครับนกสวยๆ ครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องที่เห็น หน้าจอท่านอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อจะได้ชม สาระดีๆนกเด็ดๆนะครับมี สาระ ก็แทรกสาระเป็นบางครั้งไปนะครับ จะได้ ทำให้นกเขาของเรามี คน สืบสานต่อไปนะครับ น้องๆลูกๆหลานๆ ก็ ช่วยกันดูแล นกเขาตั้งแต่พ่อแต่แม่ปู่ย่าตายายเราเล่นมานะครับ จะได้ มี ไม่สูญพันธุ์แน่นอนนะครับ ปีหนึ่งออกมาหลายคอกนะครับไม่ต่ำกว่า3 คอก 4 คอกนะครับคอกหนึ่งก็ 2-3 ตัวนะครับ 2-3 ตัวก็ไม่มีการสูญพันธุ์แน่นอนนะครับ เพาะได้นกเขาเพาะได้นกเขาใหญ่นกเขาชวาเพาะได้ ผมบางทีลุงถามลุงไอ้ลุงไอ้เพาะได้นี่บางทีขี้เกียจจะเลี้ยงเนาะ
เกียรเลี้ยงั
ม นได้เยอะใช่ไหม
เยอะ
ปีหนึ่งหลายครั้งพอลูกออกมาปุ๊บ
อย่าไข่แก
เดี๋ยวไข่อีก
ลูกยังไม่ทันออกรังยิงเลยไข่
ลูกยังไม่ทันออกรังไข่ละ นั่นแหละก็บางทีก็ไม่มีข้าวจะให้กิน
ตัวนะ
ต้องปล่อยครับนั่นแหละ
ตัว แต่ก่อนกงมันจะออกมาตัว
ครับ ครับ ก็ เราฟังเสียงนกก่อนนะครับ
มันไม่ค่อยห้าว
ครับ
มันเนี่ยมัน ร้อนต้องเช้า
ครับเนี่ยครับนกขันนะครับ สนั่นหวั่นไหว เยอะแยะนะครับเดี๋ยวผม จะได้ถามลุงว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับผมจะได้ แยกแยะไปถึงบ้านเดี๋ยวผมจะชี้แจงว่าได้ตัวไหนไปมั่งนะครับ นวลครับฟังเสียงนกครับ ครับโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ จบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ